สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามได้ขับเคลื่อนโครงการอาหารปลอดภัยตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านพิเชษฐ์วิริยะพาหะทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรที่ผลิตพืชได้รับการรับรองมาตรฐาน จี พี ซึ่งจะนำไปสู่การขยายตลาดทั้งในประเทศและการส่งออก
สวัสดีครับ วันนี้ผมและทีมงานสวพสามนะครับ พาทุกท่านมาที่แปลงสาธิตการปลูกมะม่วงนอกฤดูนะครับอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ เป็นเกษตรกร จี เอ พี ดีเด่นนะครับ ก็สามารถส่งออกมะม่วงเป็นรายแรกๆของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เราไปดูว่า มะม่วงเงินล้านนะครับเขาทำกันยังไง เราไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางอุดมแก้วไพฑูรย์ค่ะ เป็นเจ้าของสวนไร่มะม่วงสวนอุดมค่ะ
ครับผมนายบุญส่วนแก้วไพฑูรย์นะครับ อ่าเป็นเราทั้งสองคนเป็นเจ้าของสวนไร่มะม่วงสวนอุดมบ้านสว่างพัฒนาตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับสำหรับกับผมนะครับปลูกมะม่วงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับปีนี้เป็นปีที่ สามสิบสาม นะครับในการทำสวนมะม่วงของกับผมนะครับ ผมปลูกมะม่วงในพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเก้า ไร่นะครับ ก็แบ่งเป็นมะม่วงหลายๆสายพันธุ์นะครับปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นหลักนะครับ ซึ่งกรมวิชาการเกษตรหรือสวพสามนะครับ ได้เข้ามาแนะนำในการปฏิบัติ ทุกขั้นตอนนะครับเพื่อให้ได้ใบรับรองแปลง จี พี นะครับทั้งแปดหัวข้อ จนผมได้รับใบรับรองแปลง จี พี จนสามารถส่งออกมะม่วงไปต่างประเทศได้นะครับ สำหรับกลุ่มมะม่วงบ้านแฮดเพื่อการส่งออกนะครับมีสมาชิกทั้งหมด หกสิบสี่ รายนะครับ มีพื้นที่ปลูกมะม่วงทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่นะครับ ซึ่งแต่ละปีก็จะมีผลผลิตประมาณ หนึ่งพัน ตันนะครับหรือประมาณ หนึ่งล้านกิโลกรัมนะครับ ในแต่ละปีนะครับกลุ่มก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ สิบห้า ล้านถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับขึ้นอยู่กับราคาในแต่ละปีนะครับ สำหรับผลผลิตที่สวนของกระผมนะครับ ก็จะมีผลผลิตประมาณปีละ หกสิบ ตันนะครับหรือว่า หกหมื่น กิโลกรัมนะครับซึ่งก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งล้านถึงสองล้านบาทนะครับปีนี้โดนโควิดนะครับก็มีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ซึ่งผลผลิต ก่อนฤดูกาลนะครับเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนานะครับแล้วก็ในฤดูนะครับ เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภานะครับประมาณสี่สิบตันนะครับสำหรับผลผลิตของผมที่ออกในช่วงแรกๆนะครับ ผมก็จำหน่ายในตลาดท้องถิ่นเป็นหลักนะครับก็ โดยภาพรวมก็จะเป็นที่ตลาดอำเภอบ้านแฮดนะครับตลาดอำเภอบ้านไผ่ ตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับเรื่องการทำ จี เอ พี นะครับก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับก็ก็มีเกณฑ์เงื่อนไขอยู่แปดข้อนะครับก็ เกษตรกรก็ต้องทำทำให้ผ่านทั้งแปดข้อนะครับแล้วก็การทำให้ จี เอ พี นะครับจะเน้นมากในเรื่องของการใช้สารเคมีนะครับใช้สารเคมีใช้ยังไงจะปลอดภัยกับผู้ใช้ปลอดภัยกับผู้บริโภคใช้อัตราตามที่กรมวิชาการแนะนำหรือว่า ใช้อัตราตามที่ฉลากข้างขวดแนะนำนะครับแล้วก็ใช้ไปกี่วันก็จะปลอดภัยสามารถเก็บผลผลิต เก็บผลผลิตได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีการจดบันทึกข้อมูลนะครับเพราะว่าขาดไม่ได้คือการจดบันทึกข้อมูลว่าการปฏิบัติงานในแปลงเราปฏิบัติยังไงใส่ปุ๋ยช่วงไหนตัดแต่งกิ่งช่วงไหนให้ปุ๋ยให้น้ำการใช้สารเคมีใช้ช่วงไหน ใช้อัตราเท่าไหร่ เก็บผลผลิตได้วันไหนจะจะมีการจดบันทึกข้อมูลทั้งหมดเลยฉะนั้นเรื่องการจดบันทึกข้อมูลแล้วก็เรื่องการใช้สารเคมีเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เกษตรกรจะต้องมีการจดบันทึกนะครับ หลังจากที่ได้รับรองแปลง จี พี แล้วนะครับ ลูกค้าก็มีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยและ ได้มาตรฐานนะครับทำให้ผมมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีตลาดที่กว้างขึ้นนะครับสามารถ ส่งมะม่วงไป เข้าห้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างแมคโครสาขาขอนแก่นนะครับแล้วก็ ห้างแมคโครทั่วภาคอีสานนะครับแล้วก็ จำหน่ายที่ห้างห้างท็อป สาขาเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับแล้วก็ห้างท็อปเมืองพลนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็สามารถส่งออกมะม่วงไปต่างประเทศได้นะครับก็ส่งไป ญี่ปุ่นส่งไปเกาหลีนะครับส่งไปจีนไปยุโรปนะครับก็ทำให้ผมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงยั่งยืนนะครับสำหรับหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มเรานะครับก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มเรามาโดยตลอดนะครับในนามของกลุ่มเรานะครับต้องขอขอบคุณทางสวพสามขอนแก่นกรมวิชาการเกษตรนะครับที่เข้ามาแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจติดตาม การออกใบรับรองแปลง จี เอ พี ให้กับกลุ่มเรานะครับในการผลิตมะม่วงคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับให้เรา เน้น มาตรฐาน จี เอ พี นะครับเน้นความปลอดภัยเพราะว่า ถ้าเรา ไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับมะม่วงของเราที่ส่งไปต่างประเทศก็จะมีความยั่งยืนทำให้ชาวสวนเรา มีตลาดรองรับที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ลูกค้าสนใจ มะม่วงคุณภาพเกรดส่งออกหรือเกรดพรีเมียมของ ไร่มะม่วงสวนอุดมนะครับ ก็สามารถสั่งจองสินค้าของเราเข้ามาได้นะครับอาจจะติดต่อมาทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับและอีกเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับหรือว่า อาจจะ ทักมาทางไลน์ทั้งสองเบอร์นี้ก็ก็ได้นะครับในชีวิตเกษตรกรนะครับ สำหรับผมนะครับก็เป็น เกษตรกรต้นแบบนะครับแล้วก็ เป็นวิทยากรที่บรรยายให้ความรู้กับ กับเกษตรกรที่สนใจมาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ใช้แปลงเป็นแหล่งเรียนรู้ ของเกษตรกรทั่วไปที่สนใจนะครับทั้ง เกษตรกรจากจังหวัดขอนแก่นนะครับจาก ทุกจังหวัดแล้วก็ ต่างประเทศก็มาศึกษาดูงานที่สวนเรานะครับแล้วก็ ความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือได้รับโล่เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาขาการใช้วิชาการเกษตรดีที่เหมาะสมหรือว่า จี เอ พี นะครับซึ่งเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในชีวิตเกษตรกร ของกับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบ้านแฮด เมืองขอนแก่น มาตรฐาน จี เอ พี อร่อยปลอดภัย ดังไกลไปต่างประเทศเย้